สวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้วัยรุ่น Giorno นะ ขี่มาจากแครายนะครับ ก็ ไปทำโช้คที่อื่นมาพามาดู สั้นจุดเลยเห็นไหมฮะ คืออยากโหลดเอาโหลดได้นะครับ แต่ว่า ต้องเลือกสปริงโหลดที่มีค่า K ที่เหมาะสมด้วย ไอ้สปริงที่เขาทำขายกันทั่วๆไปมันก็รับมาจากโรงกลึงที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ มันก็แข็งเหมือนกันหมดนะครับ ใครที่ใส่อยู่เรารู้สึกว่ารถตัวเองแข็งนะครับก็นั่นแหละนะครับ คือจะโหลดคุณต้องมีความรู้ด้วย คุณต้องเลือกค่าสปริงที่เหมาะสมด้วยนะครับ ถ้ามันเลือกค่าสปริง มาแบบมั่วๆนะเหมือนกับว่าเขาไปรับเข้ามาขายมันก็จะเละอย่างเงี้ยแหละนะครับ ขี่แล้วก็จะสะเทือนนะ สะเทือนเยอะเลยนะ แทนที่จะนุ่มนะครับ ก็ไม่เป็นไรมาแก้นะครับ ไปโหลดไปทำอะไรมาก็พยายามเอาอะไรเดิมกลับมานะครับ ไม่งั้นมันก็จะแก้ไขได้ยาก เพราะว่าตัว Top of Spring มันไม่มีกลับมานะครับ โหลดมานะเหลืออยู่ 11 เซนนะครับ สั้นมากนะครับ ไม่ดีด้วยนะครับ สปริงโหลดก็ ค่า K ก็สูงนะครับทำให้มันดีดแรงนะครับ ใครที่ใช้อยู่แล้วไปโหลดมาแล้วก็รู้สึกว่ามันดีดเนี่ยนั่นแหละ เพราะว่าเขาเลือกใช้สปริงแบบไม่มีคุณภาพนะครับ ร้านที่ทำแล้วนุ่มๆมีเยอะแยะนะครับ คุณโชคร้ายนะครับ ไปจั่วโดนร้านพวกนี้ โช้คที่ดีคือโช้คที่นุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า โหลดแล้วมันนุ่มมันเป็นยังไง ก็แก้ไขใหม่นะครับ ตัวนี้ก็แก้ให้มีระยะ ที่มากขึ้นนะ ทุกๆการโหลดนะครับก็ประมาณ 12 เซนกว่าๆเกือบๆ 13 เซนนะครับ ทุกๆการโหลดมันจะ เสียระยะยุบไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ โหลดเยอะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้สปริงที่มีค่าสูงนะครับ ถ้าอยากซื้อให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะก็มีอยู่แค่ Yss นะครับที่ผมแนะนำนะผมมีจำหน่ายนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ เราก็แนะนำแต่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็ save ตังค์เพื่อนๆ จะสั่งซื้อก็ได้ หรือว่าจะมาโหลดแบบชุดประหยัดก็ได้นะครับ โหลดแบบชุดประหยัดของทางช็อปเราเนี่ยก็ จะไม่แข็งนะครับ เหมือนพวกที่มาแก้นะครับ พวกที่มาแก้ส่วนใหญ่บอกเลยว่า โดนมาสาหัสแพงนะครับ แล้วก็จะโดนหลอกขายวาล์วขายอะไรมาด้วย แล้วก็น้ำมันเนี่ยก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ พวกนี้ไฮดรอลิกนะครับ ทำราคาถูกนะลิตรละ100นะครับทำเท่าไหร่ก็ได้นะกำไรมันบานเบอร์ผมใช้ลิตรละ1,000นะครับ ร้านที่ใช้น้ำมันโช้คแบรนด์อื่นๆก็ลิตรละหลายร้อยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าลิตรละ100แบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้แล้วมันก็ไม่นุ่มด้วยนะครับ ไปครับติดตั้งใส่รถกันครับนำโช้คที่เราแก้ไขงานเรียบร้อย setting เรียบร้อยนะมา ติดตั้งใส่แผงคอนะแล้วก็ไข torque นะครับน็อตเบอร์14นะครับ เช่นเคยอย่า over torque นะครับเมื่อกี้นี้มานี่แน่นตับใหม่กันนะ น่าเบื่อนะครับงานแก้
ไล่ล่าพวกนางเอกด้วยจนว่าเธอครับก็หนีกันแทบไม่ที่เธอยังติดอยู่ข้างนอกในขณะที่พวกซอมบี้เชื้อราครับก็ค่อยๆมาตามติดเนื่องจากว่าพวกนางเอกผลักประตูกันช้าเกินไปมันก็ท
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขโช้คหน้านะครับโช้คโหลด ใส่สปริงแข็งนะครับเสียเงินแล้วไม่จบนะฮะโช้คที่ดีคือโช้คที่นุ่มนวลนะครับ โช้คเนี่ยออกแบบมาไว้เพื่อ ซับแรงนะครับไม่ได้มาออกแบบมาให้แข็งแข็ง นะครับแข็งแข็งนะมันแทนที่มันจะซับแรงได้มันกลายเป็นว่ามันส่งแรงสั่นสะเทือนขึ้นมือขึ้นแขนนะ ทำให้เราขับขี่ได้อย่างยากลำบากนะครับ แทนที่จะนุ่มนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ